สีอะไรเนี่ย
ก่อเหตุด้วยพี่สาวเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไก่นะเพราะ
ว่าใช่ได้บ่ล่ะเนี่ย
ฉันก็บอกเธอแล้ว
อกเท่าไหร่
อก44เหมือนเสื้อผู้หญิงเลย
44ก็ใส่ โอ้ย นี่บ่เขิน เส้นโป
เส้นเฮานี่แหละเฮาสิใส่เอง
จะใส่ได้เลย จะดูอ่ะว้าโอ้ย
วิว่าเดี๋ยวของผู้หน่อยอยู่ติ
แล้วใส่อก44เนี่ย
เธอต้องเพื่อพุงเธอน้ำตี อก44มึงอาจจะได้อยู่แต่ว่าพุงเธอน่ะมันเหินขึ้นฟ้าพุ่น
ใช่สี โอ้โหแขนพอดีเลย
เห็นบ่เพื่อพุงพอ
เราคออีกทีว่าอะไรเนี่ย
เห็นบ่
ว่าเป็นหยัง
โอ้
ใส่ได้โอ้ใส่สบาย
มันสั่งกันซื้อ ไอ้ใส่เสื้อไอ้ ไหนมาเดินตรงนี้ที่ทีนี้
ไปแรงแค่ว่าใส่ พอดี
เออพอดีกับพอดีสลัดใจ
พอดีว่า
พอดี